เอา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  ไปไปไป
ไปจังสีละไปจังสีละ ไปจังสีละไปเลยไปเลยเรา
ค่อยๆไปพร้อมกัน โอ้เบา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 
เบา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  มันไม่นักดอก
เป็นใบหนักดอกเอาเอา ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ยกหลังขึ้น ยกหลังขึ้นสูงเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้าสูงเหรอเด้
ค่อยๆมาทีละขัน เอียงเอียง ไปไปซอยกันพะไง ค่อยๆเอียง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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ พอใหญ่ขึ้นมา มันขวางทางเพิ่น ค่อยๆค่อยๆใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เออเอาเอาเอา ค่อยๆค่อย
ยกโต๊ะขึ้นไปโลดเอาเหล็กออกด้วย
ๆเออ
ยาเหล็กมายาเหล็กมา
โอ้ นั่นเด้
สู่คนหลายบ่ได้
สู่คนหลายบ่ได้ สู่สามัคคีบ่ได้เลย เอา อ่า เอาเสาเมยก่อนเสาเมยก่อน
ไปเบิ้งไอ้แต่ละคนได้ยัง
เออ พี่น้องครับ เมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็ยกช่อฟ้าเมื่อนี้เพิ่นก็สู่ขวัญเข่า หลังจากพิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สินิมนต์ อัญเชิญพระพุทธรูปนะครับที่เอาไป เมื่อวานนี่ขึ้นเทิงศาลาการประเรียนหลังไม้นะครับศาลาสำราญจิตของเฮานะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องนะครับมาซอยกันยกหลายคนหลายท่านนะครับ มาซอยกันยกหลายคน นะครับตอนนี้ก็กำลังจัดสถานที่ไว้ที่ว่างอยู่นะครับ อันนี้แหละครับพี่น้องบ้านเฮา มีอย่างมีงานอย่างกับซอยเหลือกันนะครับจังสี่ละ นะครับ อ้าวค่อยๆค่อยๆมาเลยมาเลย
ไปจังไหนไปช่องนี้เนาะ
อืมอืมอืม
ตั้งหนามาครับ
<laughs> เอาจัดเข้าที่จัดเข้าที่ ครับ ครับตอนนี้ก็กำลังหาจัดสถานที่กันอยู่นะครับ เอ่ออยากให้พี่น้องเห็นนะครับบริเวณซึ่งศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับที่ เอ่อได้มีการ เอ่อยกช่อฟ้าไปเมื่อวานนี้นะครับอันนี้เป็นด้านในนะครับเป็นด้านในของศาลานะครับ เอ่อเป็นด้านในของศาลา เอ่อก็มีผู้มีจิตศรัทธานะครับหลายท่านนะครับที่ได้ เอ่อ ออก บุญออกเงินนะครับออกเงินในการที่สิเฮ็ดภาพวาดต่างๆนะครับโดยมี ท่านพระอธิการท่องสุขนะครับเจ้าวาดวัดสำราญจิตของเฮานี่แหละนะครับ ได้เป็นผู้เขียนภาพเขียนรูปนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ภาพต่างๆที่เพิ่นได้เขียนไว้ทั้งหมดนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นภาพวาดนะครับ เอ่อเพิ่นก็จะมีนะครับรายชื่อ ของผู้มีจิตศรัทธานะครับในการ ออกเงินนะครับ ร่วมทำบุญในการก่อสร้างศาลาร่วมสร้างภาพในครั้งนี้นะครับ แต่ละภาพนะครับก็สิบอกถึงนะครับ เอ่อ เรื่องของ เอ่อพระเวสสันดรชาดกนะครับ ใน กันต่างๆในใน ช่วงต่างๆนะครับ ตอนนี้เรื่องไฟเรื่องพัดลมก็ติดเรียบร้อยหมดแล้วละครับ อันนี้เพิ่นก็สิเขียนรอบทั้งหมดแล้ว เขียนภาพเขียนสีนะครับเบิ่งแล้วสวยงาม ต่อไปลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็สิได้มาศึกษานะครับ
ทางไหนทางไหนทางครับอยู่แล้วโอ้ยเขามาหรือเขาไป
สำหรับด้านในนะครับตอนนี้ก็เหลือหน้าต่างนะครับที่ยังไม่ทันได้เรียบร้อย เหลือหน้าต่าง ขัดพื้นนะครับขัดพื้นตรงชั้นบนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือชั้นล่างนะครับซึ่งสร้างในการเฮ็ดศาลา ก็ กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อยก็คิดว่าคงสิ เรียบร้อยอีกบ่โดนนี่แหละครับ เหตุจังน้อยคงสิแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ อันนี้ก็นำภาพมาฝากพี่น้องนะครับลูกหลานผู้อยู่ทั้งไกลนะครับ ให้ได้รับรู้รับทราบร่วมกันนะครับ เพราะว่าบางท่านบางคนนะครับบ่ได้กลับบ้านบ่ได้มาร่วมบุญร่วมทานนะครับ สำหรับ นะครับ ภาพถ่ายนะครับคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ คลิปวิดีโอต่างๆในการยกช่อฟ้า ของวันที่สามเมื่อวานนี้นะครับวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเมื่อวานนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ก็หา สามารถ รับชมได้นะครับ เข้าไปอ่านข้อมูลเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ทาง เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค นนทา ดอท คอม นะครับและอีกเว็บหนึ่งนะครับก็คือเว็บคนอีสานนะครับซึ่งได้ลิงก์มานะครับไว้ หน้าหน้าเว็บของ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องก็หาเบิ่งได้นะครับ จะได้ มีความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ ในช่วงนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาในการก่อสร้างทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ